สวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนบ่ายและราตรีสวัสดิ์แฟนบอลที่รักฟุตบอล เรามาที่นี่เพื่อนำช่วงเวลาแห่งประตูของบุรีรัมย์อันเป็นที่รักของเราในแมตช์วันที่ ศูนย์ สอง ยี่สิบสี่ หกสิบเจ็ด มาเป็นแมตช์ฟุตบอลที่สะเทือนใจชาวแฟนบอลที่มีหลายประตูเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับประตูที่น่าตื่นเต้นและเฉลิมฉลองชัยชนะอย่างล้นหลามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสมัครเล่นของเรา แต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นหากคุณยังไม่ได้สมัครรีบเลยตอนนี้ถึงเวลาแล้ว กดปุ่มติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทั้งหมดและกดไลค์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับช่องของทีมเราหน้าที่ของเราคือการดูแลคุณแฟนบุรีรัมย์รับทราบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมโปรดของเราชมคลิปให้จบ
ผู้เล่นโปลิศเทโรก็พยายามกันผู้เล่นบุรีรัมย์เนี่ยไม่ยอมให้เข้าใกล้ณัฐพัฒน์มากท้วมครับ อาครับธีราทรเปิดมาใหม่คราวนี้เสาสองหม่งตั้งมาแล้วเสยเข้าประตูไปแล้วครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เฮเนตดูกอลครับ
ใครจะคิดว่าแน่ทำไม
ตัดมาก็เป็นบุรีรัมย์ครับทำเกมบุกขึ้นมาของนฤบดินทร์เปิดเรียดลูกนี้ติดไอแซคฮอนนี่ เก็บได้ที่คาวซิช หยอดมาใหม่ติดฮอนนี่ไต่ยังกายิงแล้วเลยแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสวยจริงๆครับกิลเยเม่บิสโซลี่ครับ overhead kick ลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมครับ สองศูนย์
โอ้โห ง่ายๆไม่ชอบครับ ยากๆจัดให้เลยครับ
คิมมินฮยอก อ่าครับมาขึ้นที่ธนกฤษ ธนกฤษตัดเข้ามาข้างในไหลมาคาวสิทธิ์ข้ามหลอกชิงกับบิโซลี่โกรันคาวสิทธิ์แตะคืนแล้วบิโซลี่ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเหนือเหนือเลยครับการเข้าทำลูกนี้ของบุรีรัมย์ครับแล้วเป็นกิยเม่บิโซลี่ครับสามต่อศูนย์ สุภชัยเลือกจ่ายมาให้กับบิโซลี่ เป็นณัฐพัฒน์ถึงก่อน บอลกลับมาเป็นสุภชัยเลือกยิงไกลสวนแล้วลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ยิงไกลเกือบครึ่งสนามสุภชัยใจเด็ดครับ โอ้สวยอีกแล้วครับสี่ต่อศูนย์
โอ้ยิงลูกนี้เหนือชั้นมากครับ โอ้น้ำหนักยอดเยี่ยมครับเช็ดใต้คานเข้าไปเลยครับสุภชัยใจเด็ด
สุภชัย คืนนฤบดินทร์แล้วเบิ้ลคืนมาให้สุภชัยอาครับสุภชัยไหลมาบิโซลี่ยกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับห้าประตูต่อหนึ่งแฮตทริกของกิเยเม่บิโซลี่ครับ
โอ้โหนี่สุดยอดจริงๆครับวันนี้บิโซลี่
บิโซลี่คืนกลับมาธีราทรธีราทรมาบิโซลี่บิโซลี่เสียหลักไปหน่อยกลับตัวยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหหกประตูต่อหนึ่ง หมุนตัวยิงลูกนี้ก็เข้าไปอีกแล้วครับ ลุ้นดาวซันโวได้เลยครับ
It's time to die. Now you can cry. Welcome to hell. Welcome to hell. Nowhere to fight. Your time to die. Welcome to hell.
ปิดท้ายอีกแมตช์ฟุตบอลสุดมันบุรีรัมย์ของเราซัดไป หก ประตูในแมตช์นี้คว้าชัยชนะมาได้อย่างน่าเหลือเชื่ออีกครั้งรอบต่อไปจะมีอะไรรอเราอยู่ติดตามข่าวสารกีฬาและบทวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ที่นี่ในช่องของเรา
ฝากไลค์และแชร์ให้ทุกคนด้วย
ช่องของเรา บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด เอฟ ซี ข่าวจะเติบโตเมื่อคุณมีส่วนร่วมเท่านั้นเจอกันในวิดีโอหน้า